จัดเข้ามาอีกแล้วนะครับกับ Toyota Altis นะครับสี Grey Metallic ปี 2020 นะครับตัวนี้นะครับบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับเครื่อง 1.6G นะครับได้โฉมหน้าใหม่แล้วนะครับตัวนี้ค่าตัวอยู่ที่ 509,000 บาทเท่านั้นนะครับไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์สวยๆแบบนี้เลยนะครับสีเทาเขียวสีหายากเลยนะครับเปลี่ยนยางมาให้ใหม่แล้วนะครับทั้งสี่เส้นนะครับแม็กเดิมโรงงานนะครับสภาพรอบคันสวยๆแบบนี้เลยนะครับด้ามจับโครเมียมคิ้วโครเมียมแบบนี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวดูรอบๆคันหน่อยนะครับ เป็นเครื่อง 1.6G นะครับตัวนี้บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับเดี๋ยวดูในส่วนของด้านหลังกันนิดหนึ่งนะครับด้านหลังมาในส่วนของเบาะหนังสีดำแบบนี้เลยนะครับมีช่องแอร์2จุดแบบนี้เลยนะครับ ดูในส่วนของด้านหน้ากันต่อนะครับนี่สภาพเบาะสวยๆแบบนี้เลยนะครับมาในส่วนของเกียร์ออโต้นะครับ มีระบบแอร์ออโต้นะครับหน้าจอสวยๆแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับบอกเลยคันนี้บอกเลยว่าสีสวยสุดๆนะครับ ค่าตัวอยู่ที่ 59,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อน 9,000 กว่าบาทใครสนใจก็ปัดขวาจิ้มลิงก์ใต้โปรไฟล์มาได้เลยครับ